มาตรา 27 ทวิ ในกรณีที่ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน หรือผู้ซึ่งมีสิทธิครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ต่อเนื่องจากบุคคลดังกล่าวได้ยื่นคำร้องขอผ่อนผัน ได้ยื่นคำร้องขอผ่อนผันการแจ้งสิทธิครอบครอง ตามพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 ก่อนที่ประกาศของคณะปฏิวัติจะใช้บังคับ และผู้ว่าราชการจังหวัดยังไม่ได้มีคำสั่ง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาสั่งการโดยไม่ชักช้า ทั้งนี้แต่ไม่ตัดสิทธิผู้มีสิทธิครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินที่จะใช้สิทธิตามมาตรา 27 ตรี ในประมวลกฎหมายนี้